สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง และก็น้องกร ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า พี่น้อง หลังฝนตกหลังฝนตกพี่น้อง บรรยากาศก็เย็นสบายเลย ท้าวมังกรเพิ่นก็สิไปเฮ็ดหยังน้อบาดนี้พู้น ย่างอยู่หมดมื้อ ช่วงนี้บ่ค่อยมีก้น บ่มีการนั่งเลย มีแต่ย่างอย่างเดียว
อุ้ยบานิน
เหี้ย ปลานิลบ่ลูก
นี่
ปลานิลบ่ปลาเข็ง
เด็กกันบานิน
บ่ปลาเข็ง
บานินไปไปนิน
โดย
ไหลไปไปใจใจ
หยัง
ไหลไปใจไหล
แม่ใหญ่เมือเรือนเพิ่น
บนบน
โดย
อะไร
ไม่รู้
โอ้มันนี่มา
อืม มานี่มาน้อง
อะไรตัว
แต่มินนี่นะไม่เห็น แต่น้องว่ามานี่มา อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเปื้อนเปื้อนเปื้อนพอแล้วมื้อนี้ลายสุดเลย
ขุดก่อนนะ ขุดก่อนนะ
มันเปื้อนลายสุดแล้วยังสิขุดก่อนนะ
เอาละมาดู
ป้าป้าเสียมนะป้าลูกป้าเสียมนะอย่าล้มทับใครจะไปนำไปนำนะป้าเสียม
ไปไหนนะมองตามอ่ะ
เออไปแล้ว
กินโดกินบา
อย่างลูก
กินบา
ปลาใส่
อันกิน
ปลานิลโอ้โหถิ่มปลา มันสิเหี่ย
กินบา
เออถิ่มปลาก็ถิ่มปลาไปบัดนี้ย่างสิไปใส่เออคึดคึดก่อนฉันบ่ต้องย่าง
มา
นะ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 อย่าลงไป
อะไร
ปีลูกปี
ปีกินเนี่ย
โอ้ยมันฝาดตกกินบ่ได้ดอก
บาท
สิกินปีก็โอ้
อร่อย
คือสิเก่งแท้
อะไรมา
ย่างหมดมื้อเว้าหมดเว็นพี่น้องเอ้ย
อะไร อะไรกินดอกปะ
ทีมรถ
ทำอะไรอ่ะอย่านะ
อะไร
แหมไม่ต้องว่าอะไรเลย จะทำอะไรของลุงน่ะอย่านะ
อะไร
อย่านะ
มันจิหนำ
ไหน
หนำ
ไม่ใช่ของลุง
หนำ
ใช่เพราะอะไรของหำน่ะ
อะไร
ไหนนะเรียนนะ
อะไร
แหมต้องมาอะไรเลย เรียนนะ
หมดแดงได้หมดแดงได้ลูก หมด
ตายโบ
หมดแดงกัดได้ เสียไปใช้อะนะ
อาดุล
ไปหาลุง
มามาลูกมาลูก
บ่เอาไปบ่เอาไปมันหกมันหก เอาไว้ในนี่แล้ว
อะไรลุง
เอาไปเอาไปทิ้งไปลงไป ไปทิ้งเลย
เอามาทีมลูกเอามาทีมไป
เออไปทิ้งรถเก่งแล้ว
ไปทีมมองเก้าไปทีมมองเก้า
อะไรบอก
แม่
บิดนี่มา
โดยโดยทีมมันแหละทีมมันแหละ
ที่เก่าแล้วน่ะ
เออ
ปิดโดนโดน
ฮะ
วัดแต่เจ็บ
นั่นยาเจ็บเจ็บมือถือเช้าเจ็บเจ็บ
น่า
<laughs> โอ้เจ็บเจ็บมาวะ
น่า
แม่ไม่ใช่แม่
แม่อยู่หน้าบ้านผู้เด้
บอก
แม่สิไปใช้มีแต่โตน่ะไป
อืม
ที่โตไปซื้อ
อืม
เจ็บเจ็บ
ปิดประตูน้ำ ปิดหน้าประตูน่ะ
<laughs> ยังกินเลย
มึงเขาเอา
หนึ่งข้าว
ช่วยนี่เนาะ
มาบ่พอชั่วโมงนะหนึ่งเลย
ตัวเก่าเนี่ยตัว ตัวหนึ่งเนี่ยไม่เคยมาแล้ว
กินตอนได้กุ้งนี่
ตอนนี้
ตอนนี้ มาจากโลนี่
สาม
กุ้งสามโลพี่น้อง มียังแน่นี่
ร้อย
หมูยอ หมูยอนี่ฮอดโลอยู่
ประมาณโล
โลหนึ่งบ่ หมูยอเว้าก็ได้
หมูย่อมันจะใส่โลยโอ้ย
สามสิบกีบ หมูยอก็มีนี่เด้
หมูย่อก็มีตีแหละ
นี่เด้นี่
ใช่หรือบอแล้วบอลู
หมูยอ สองอัน หมูยอสองอัน แล้วก็มีสามพันหลืบ
มีเครื่องย่ำตีมีเครื่องอะไรตี
ผักแล้วก็
เพื่ออยากตามมาจากแต่มันมีอีกตาม
มีหมู หมูอีกประมาณ สามโลสองสามโล
สามโล
สามโล
อืม
หมึกได้ใส่อยู่ใส่
เฮ้ยนะ
เออกระซามลุม หมึกมีหมึกมีกุ้งมีหมูพี่น้อง
มาค้ามนะอัน เอ้าเมียนมันเออ
มาไว้มื้ออื่น ปาด
ไอ้ต้องอีต้มน่ะ
ที่ไหนเลย
มีหน้าแม่มึงบอก
พูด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 
ต้มต้มใช่ลูก
มันจะแน่เลย ง่ายกว่ามาหรือกี่บ่มา
โอ้ย กูหนูกินอันนี้เอาดอก
น้ำตาลมาแล้ว
หมูลูกหมูมันยังบ่ได้
เอาน้ำตาลไม่อ้อนนะลูกน้ำตาลโลนึง
แม่แม่นอะไร
เกิบมันเปียกนะ
พอดเกิบ เออมันสิได้มาเลย พูดเกิบอะไร มาน้ำตาล ทางนั้นลูกเออซิน น้ำตาลน้ำตาล ทางมาแล้ว
น้ำตาลลูกน้ำตาล
น้ำตาลนะต้องเป็นน้ำปลา เออมาแล้วลูก อันนั้นแล้วเป็นผงเป็นผง
บ่บ่อันนั้นน้ำปลาบ่เอา
นะลูกเอาไว้
เอาน้ำตาลเอาน้ำตาล
น้ำตาลเป็นผงถึงหัวทำนั่น
น้ำตาลพอเป็นเม็ดเนาะมันเลยจะงง
เออ
บ่แม่นลูกบ่แม่น
เครื่องปลากระป๋องคืน
พี่ทั้งพี่ทั้งพี่ โดยโดย
เครื่องปลากระป๋องลูก
พี่ลูกทั้งพี่ พูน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 ย่างไปย่างไป
เครื่องปลากระป๋อง
เออย่างไปย่างไป ย่างไปอีกย่างไปอีก เออนี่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 เป็นธงนี่ลูกนี่นี่ธงสีส้มนี่ ธงสีส้มเออนั่นแหละ เออ ไป โอ้หูจักธงสีส้มอีก หมองงแล้วเฮ้ยน้ำน้ำพอเป็นเม็ด
น้ำเป็นเม็ด
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
โอ้คือเก่งแท้
แม่ต้องมาชมเชยให้ก่อนให้รางวัลเนี่ย ให้รางวัลเนี่ย
โอ้ย
จุกกัน
อาบน้ำได้ตัวน่ะก่อน
เดี๋ยว
ไปใช่ปะนี่ เฮ็ดหยัง
อันนี้จะออกไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวมันตีก็ ระหว่างมาหากู
เขาอายเอ้ยเมื่อนี้แล้วสิเงียบเหงา
มันเป็นรู้สึก
ฮะ
แค่อย่าลุกเด้อเด้อน้องดึงนะ
มีแต่ถามหาเอ้ยอายบักเมื่อนี้โอ้โกย เอ้ยมินก็อยู่บ้านปังบาด มามามา อย่าไปอย่าไป
ไปใจไปใจ
บ่ไปเลยลูก
ไป
บ่ไปได้บ่ไปได้
เดี๋ยวเอาไอ้เหี้ยเอาไว้นี่แม่ตายเลย
อย่าเว้าดื้ออย่าเว้าดื้อลบคืนลบคืน ลบคืน จักหน่อยน้องมาจักหน่อยน้องมา
อะไร
แม่สิให้ไปใส่เกิบก่อนเขาสิไป ไปใส่เกิบ มาผูกงัวพี่น้องนะจะไปชนกันไป ลงไป ลงไปลงไปลงไป ฝนตกก็บ่มีหนน้ำพี่น้องเอ้ย แห้ง ลงไปลงไป แต่ว่าไข่แต่มีหญ้า ให้งัวให้ควายกินนะไร่นี่บ่เคยมีผักแวน ปีนี้เพราะว่าผักแวนเต็มเลย โอ้ย ไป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  ลงไปลงไปลงไป บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง หญ้าก็เริ่มเลี้ยวเริ่มเห็นแน่ เริ่มเห็นสีเขียวๆในหญ้าก็ได้ เริ่มมีชีวิตชีวากลับมา หลังจาก เหลือแต่ดินหล่อนๆ ต่อเพื่องก็จนหมด งัวควายกินอยู่คู่มือคู่มือ จนสิบ่มี เหลือแต่ดินหล่อนๆตอนนี้ก็กลับมาเริ่ม มีชีวิตชีวามีสีเขียวมีสีหยังขึ้นมา งัวควายก็เริ่มมีสีสันขึ้นมาฝนตกและมีแนวกิน คลิปนี้ก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากเบิ่งฝากชมเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเนี่ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี